สวัสดีครับ จะเจอกันวันอังคารที่ 13 มกราคม 2569 นะครับ วันนี้กลางสัปดาห์มีฟุตบอลให้ติดตามกันเพียบเลยนะครับ เยอรมันมีบุนเดสลีกานะครับ ส่วนอังกฤษมีคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่ 1 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปที่ซิกแนลอูรินาปาร์นะครับ เป็นเกมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับเวเดอร์เบรเมนดอร์ทมุนด์เกมนี้จะเป็นเกมที่ 17 ส่วนเบรเมนเนี่ยจะเป็นเกมที่ 16 ครับ บุนเดสลีกาบางคู่เนี่ยเตะกันยังไม่ครบเพราะว่ามีเกมเลื่อนนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องสภาพสนามนะครับวันนี้เราไปเกมดอร์ทมุนด์กับเบรเมนนะครับ ก่อนอื่น @eak99 นะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ พูดคุยข่าวคราวฟุตบอล เข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะก็สามารถติดตามได้เลยนะครับ @eak99 นะครับ เช็คความพร้อมคร่าวๆบุนเดสลีกาปีนี้ก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะม้วนเดียวจบเลยนะครับ เพราะว่าโอ้โหแต้มทิ้งห่างคู่แข่งกระจายบาเยิร์นอันดับ 1 ส่วนดอร์ทมุนด์เสือเหลืองอันดับ 2 มีอยู่ 33 แต้มดอร์ทมุนด์ตามหลังทางด้านบาเยิร์นอยู่ 11 แต้มนะครับ ห่างมาก ส่วนเวเดอร์เบรเมนอันดับที่ 12 ของตารางมีอยู่ 17 แต้ม มีแต้มอยู่เหนือโซนปลอดภัยอย่างซังเปาลีอยู่ 5 แต้ม เพราะฉะนั้นเป้าหมายของทั้งคู่วันนี้สำคัญนะครับดอร์ทมุนด์เองต้องการเก็บ 3 แต้ม เพื่อรั้งอันดับ 2 เพื่อยึดพื้นที่ top 4 เพื่อที่จะไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าทีมที่ตามหลังมาอย่างไลป์ซิกเลเวอร์คูเซนสตุ๊ตการ์ทฮอฟเฟนไฮม์แฟรงก์เฟิร์ต พวกเหล่านี้ก็มีโอกาสลุ้นเช่นกันนะครับ แล้ววันนี้เกมดอร์ทมุนด์ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับเวเดอร์เบรเมนก็ต้องการแต้มเพื่อหนีตาย ผลงานในช่วงที่ผ่านมาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยทุกรายการนะครับ ชนะ 2 เสมอ 3 ส่วนเวเดอร์เบรเมนเข้าไปเช็คสถิติ 5 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลย แพ้ไป 2 เกมแล้วก็เสมอกันไป 3 เกมนะครับส่วนสถิติคู่นี้เจอกันก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์ค่อนข้างดีกว่านะครับ 5 เกมหลังสุดเจอกันทุกรายการดอร์ทมุนด์ไม่แพ้เลยดอร์ทมุนด์ชนะ 3 ครั้งแล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งนะครับ ชื่อชั้นณชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์เสือเหลืองดีกว่า วันนี้นิโก้โควัชครับก็น่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดนะครับ เกมรุกมีทางด้านคีราซี่ยูเลนบรันมีไบเยอร์นะครับ ส่วนมิดฟิลด์ซาบิเซอร์กับฟลิกเมชาแนวรับมีชลอตเตเบกแอนทอนนะครับนิคาเซเร่ส่วนริมเส้น 2 ฝั่งก็จะเป็นรีเยอร์ซันกับสเวนซันประตูใช้โคเบลนะครับ ก็มองดูแล้วเนี่ยขุมกำลังของดอร์ทมุนด์ชุดเนี้ยถ้าเทียบกับเวเดอร์เบรเมนก็ต้องบอกว่าเสือเหลืองเหนือกว่าเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมมองว่าการเล่นในบ้านแล้วต้องการเก็บ 3 แต้มเพื่อที่จะยึดพื้นที่อันดับ 2 หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพื้นที่ top 4 พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอทีมแบบนี้ดอร์ทมุนด์ไม่น่าพลาด ผมมองว่าเกมเนี้ยถ้าเกมรุกอย่างกีราซี่อย่างยูเรนบันนะใช้โอกาสไม่เปลืองจบแบบคมๆ ถ้าลูกแรกมาเร็วลูก 2 ลูก 3 น่าจะตามมาคู่นี้ผมชอบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเชื่อว่าจะชนะทางด้านเบรเมนได้แบบสบายๆนะครับหนึ่งลูกมีครับลุ้นไปที่เม็ดที่ 2 ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็ยังอยู่ที่ศึกบุนเดสลีกานะครับเกมฮัมบูร์กกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน โบรุสเซียทางด้านฮัมบูร์กเนี่ยรั้งอันดับที่ 13 จะอยู่ในโซนหนีตายส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก่อนแข่งอยู่อันดับที่ 4 ก็สถานการณ์เดียวกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นก็ต้องการชนะต้องการเก็บ 3 แต้มเพื่อพื้นที่ top four นะครับจะได้ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่นี้ผมชอบทีมเยือนครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่าจะบุกไปเบียดเอาชนะฮัมบูร์กไปได้ครับเกมอาจจะดูสูสีอาจจะดูสู้กันได้ในช่วงหนึ่งแต่เชื่อว่าขุมกำลังที่เด็ดที่ขาดแล้วก็ระบบทีมเลเวอร์คูเซ่นน่าจะดีกว่านะครับคู่นี้เชียร์ห้างขายาเลเวอร์คูเซ่นเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันอังคารครับในศึกบุนเดสลีกาเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับให้เชียร์ไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ @eak99 พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ